ครับ ผมต้องขออนุญาตชี้แจงสั้นๆอีกนิดหนึ่งนะครับเพื่อความเข้าใจตรงกัน คือเรื่องของแก๊ส LPG นะครับ ตามที่เรา ในอดีตนะครับเราได้นำราคานำเข้ามาเฉลี่ยกับราคาที่ขุดจากอ่าวไทยมาเฉลี่ยกันนะครับทำให้เราขายให้ปิโตรเคมนั้นเนี่ยตามราคาเป็นจริงก็คือ ประมาณ16 บาท 20 ตังค์นะครับ ซึ่งเมื่อผมมารับตำแหน่งผมได้มาดูรายละเอียดว่าจะช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยอย่างไรนะครับก็มีการสั่งการแล้วแต่ยังไม่มีการนำเข้าประชุมแต่เป็นเรื่องการภายใน ก็มีการคิดตรงกันครับผมก็เรื่องต่างๆมาดูก็จะนำแก๊สจากอ่าวไทยนั้นน่ะ มาขายให้กับประชาชนผู้มีรายได้น้อยอย่างเดียวซึ่งก็ตรงกันกับที่ท่านสมาชิกสภาวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติได้กล่าวถึงนะครับ ส่วนรายละเอียดนั้นน่ะผมคิดว่าถ้าพูดกันคงจะยาวและจะเสียเวลาท่านวุฒิผมคงเชิญคณะกรรมการของท่านเนี่ยไปที่กระทรวงแล้วไปถกเรื่องนโยบายกันเลยนะครับส่วนเรื่องสัมปทานในรอบ21นะครับ ยัง ตามที่ผมได้เชิญท่าน กรรมการพลังงานไปพบ หารือกันเรื่องนี้ ก็ยังไม่มีนโยบายที่จะเปิด สัมปทานทันทีเพราะก็ต้องฟัง หลายๆฝ่าย ฝ่ายสภาผู้แทนเองกรรมการฝ่ายสภาผู้แทนเองก็มีความเห็นซึ่งน่ารับฟังหลายๆเรื่องซึ่งคิดว่าจะต้องนำมาปรับปรุงแก้ไขนะครับ ขณะเดียวกันกฎหมาย ปิโตรเลียมเองที่ยังไม่แก้มายาวนานนั้นก็กำหนดการเก็บรายได้สูงสุดไม่เกิน 60% ซึ่งตรงนั้นก็มองกันดูว่าหลายท่านก็เสนอว่าให้มีการแก้ไขกฎหมายซึ่งตรงนี้ยังไม่มีข้อสรุปครับก็คงในเร็ววันนี้ยังไม่มีการเปิดสัมปทานรอบ21แน่นอนเพียงแต่ว่าเป็นการนำเสนอของกรมว่าจะมีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างไรก็ตามครับผมเรียน ท่าน สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติครับ ว่าการทำงานเป็นเรื่องของประเทศชาตินั้นผมก็จะรับฟังความคิดเห็นของทุกท่านมาประกอบการพิจารณาครับขอบคุณครับ